สวัสดีครับ ท่านอาจารย์ดร.โรจน์ สวัสดีครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านครับ กราบสวัสดีคุณครูผู้ฝึกอบรม ผมนายเอี่ยมคงกล่ำ อายุ 69 ปี ผมได้รับการแนะนำจากคุณพรสวรรค์สุรนาถกิติธร ซึ่งเธอเป็นน้องสาวของภรรยาของผมครับ เธอเองก็ได้รับการฝึกอบรมก่อนแล้ว เธอได้รับการยกระดับจิตใจ ขึ้นเป็นพระอริยบุคคลชั้นโสดาบันไปแล้ว ผมจึงเข้าสมัคร รับการฝึกอบรมเมื่อวันที่ 31 มกราคม 2567 เลขรหัสประจำตัว 67-02-21 ห้องอบรมที่ 597 โดยมีคุณครูผู้ฝึกสอน คุณครูฉัตรชัยจำปา และ คุณครูปุ้ย หรือคุณครูพรชัยสุนทรวินิต เป็นคุณครูพี่เลี้ยง วันที่ 22 มีนาคม 2567 ผมอธิษฐานลาพุทธภูมิเข้าสู่สาวกพุทธภูมิ ซึ่งในช่วงแรกๆที่เข้าฝึกอบรมนั้น ผมก็รู้สึกว่ายากนะครับ คุณครูฉัตรชัยจำปานะครับ ท่านก็ ทำให้เรื่องที่มันยากให้เป็นเรื่องง่าย แรกๆก็ให้ผมกำหนดลมปราณ จับภาพพระ เวลาเครียดเวลามีอารมณ์ทุกข์ใจก็ให้จับภาพพระให้แนบแน่นไว้ และก็ปล่อยวางปัญหาปล่อยวางความทุกข์ หมั่นแผ่บุญ ถวายบุญแก่เจ้ากรรมนายเวร ถือศีลห้าให้เคร่งให้บริสุทธิ์ อธิษฐานขอบารมีหลวงพ่อ ฤๅษีลิงดำ ให้ท่านช่วย ให้พบความสำเร็จ ที่สำคัญก็ให้ปล่อยวาง ปัญหาต่างๆปล่อยวางความทุกข์ เรื่องที่เข้ามากระทบจิตใจ ปฏิบัติ ต่อเนื่อง จนกระทั่งจิตใจ รู้สึกเบาบาง คุณครูท่านเน้นย้ำให้ปล่อยวางและอุทิศบุญบ่อยๆในที่สุดผมก็ได้รับการยกระดับจิตใจ ขึ้นเป็นพระอริยบุคคลใน ชั้นโสดาบันเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2567 ครับ ขอขอบคุณท่านอาจารย์ดร.โรจน์ที่คอยพูดสอนในที่ประชุม ขอบคุณครูฉัตรชัย ที่เน้นย้ำให้กำลังใจและสอนสั่งให้ผมพบทางออก พบความสำเร็จครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านครับ